ครับทุกคนเราก็ เข้ามาอีกเกมแล้วนะครับทุกคน เกม Jurassic Park Horror อะไรเนี่ย Jurassic Park Horror เนี่ย รอยวิ่งเลยเนี่ยอ๋อรอยวิ่งนี่ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยฉันต้องการให้นายมาเฝ้าแลบฉัน
ฮะ หมอคาปิบาร่า
เพื่อ เพื่อปกป้องไข่ไดโนเสาร์นะ ฉันต้องการให้นาย เอ่อ ทำแบบ รักษารักษาความปลอดภัยที่นี่เออ
อองลีมึงเป็นหัวหน้าเผ่าวะเนี่ย
ทำไมวะ
หัวหน้าเผ่าไดโนเสาร์
เออกูกูกะกะกูกูกะกะ
พอม ไอ้เหี้ย นี่ไงวะ กูอ่านไม่ออก
แต่วันนึง กูก็ลืมอ่านเหมือนกัน อะไรนะ สักอย่างหนึ่ง อย่าอย่าได้กังวลไป ฉันได้เก็บพวกมันไว้ในกรงแล้ว
Yeah Flashlight
เฮ้ยเหี้ย
อะไร อะไรอะ อะไรอะอองลีมึงทำอะไร
กูไม่ทำ
พ่อมึงตกใจหมด
เอ๊ะแต่กูลืมไปว่ากูไอ้นี่เองด้วยว่ะไอ้เหี้ยกูซื้อไอ้เหี้ยกูซื้อเองแล้วก็จำเองไอ้สัตว์
เออ
<laughs> ไอ้เหี้ย
มึงไหวไหมวะไอ้สัส
ไอ้สัตว์กูตกใจเองไอ้เหี้ยกูเสียตั้งยี่สิบเก้า Robux เพื่อจำสเกตตัวเองแต่มึงไม่อะไรเนี่ยอุ้ยมันมันฟักออกมาแล้วอ่ะไดโนเสาร์ตัวน้อย
เดี๋ยวมึงเคลียร์ก่อนไอ้เหี้ยคือมึงซื้อมานานแล้วใช่ไหม
เออซื้อเมื่อกี้เลยซื้อแล้วมึงจำเมื่อกี้เลยไอ้เหี้ย จำแบบกูไม่รู้ตัวเลยสัตว์
มึงก็ตกใจเอง
เออ
เพี้ยนปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์กู กูจำกูจำตัวเองไอ้เหี้ย โอ้ยมันเริ่มที่จะมืดแล้วนะเนี่ย เราควรที่จะเปิดไฟ
T-Rex
ซาโคซุ
โอ้ยตัวใหญ่ว่ะ
ซุซุสเหมือนจระเข้เลยอ่ะ ว่ามันมันมันไม่มันไม่น่าใช่ไดโนเสาร์กูว่ามันคือ จระเข้ ตัวอะไรวะเนี่ย
มีทุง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 ซาฮูราไหม
ทุงพ่องอะไรอะคิโลปอะไรเนี่ย ไทรเซราทอปนี่เออ เด
อ่า
เดไอไดโนเสาร์เลยได้ด้วยโคตรเท่ อันนี้อะไรเนี่ยไดโนเสาร์คอยาวบรันชิโอซอรัส ทำไม Jurassic Park มันมีอยู่แค่นี้วะ มีอยู่ห้าตัวไอ้บ้า โอเคแล้วก็เปิดเปิดไฟให้ T-Rex T-Rex อยู่ไหน อยู่นี่หรือเปล่า
อยู่ในใจ ฉัน
ไหนวะฉันฉันไม่เห็นมันเลยอ่ะมันซ่อนอยู่มันมันมันน่าจะซ่อนอยู่ทุกที่เอ่อสักสักที่นะ ฉันฉันหวังว่ามันน่าจะอยู่ข้างในนะ
อะไรมึง มึงติดอ่างเหรอไอ้เหี้ยติดโรคกูแล้ว
เขาเรียกว่า scared เขาเรียกว่าสักเขาเรียกว่า scared เว้ยกูติดจากพ่อกู
โรคติดต่อไปไอ้เหี้ยโรคติดอ่างเนี่ยไอ้ไอ้เหี้ย
เออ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 
แอะแอะแอะ
นี่ นี่มีนี่ด้วยมีมี เอ เค ด้วย ราคาเก้าสิบเก้า Robux
แพง
โอเคแล้วก็ล็อกประตูประตูหลักนะครับ มาทำงานบ้าบออะไรเนี่ยฮะใส่ใส่ชุดแบบไม่เรียบร้อยเลยอ่ะใส่ชุดเฟสเดิร์นเนี่ย
ปิด อ่า
ว้าว หมดหน้าที่ของวันนี้แล้วอ่ะ แล้วก็เข้าไปข้างใน แล้วก็ล็อก ล็อก your work คืออะไร ล็อก your work เฮ้ยเฮีย
อุ้ยเจ็ดแม่ ตกใจหมด
อะไรอ่ะเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ ฉันว่าทีเรกมันอยู่ในกรงนะ น่าน่าฉันน่าจะคิดไปเองนะ หวังว่าน่าน่าจะเป็นภาพหลอนของฉันเองอ่ะแล้วคืออะไรเนี่ย
ที่อองลี
มันใช้อะไรวะเนี่ย Adobe เลยเนี่ย
ที่ อองลีอองลี
อะไร
ข้างนอกเมื่อกี้มึงอยู่ข้างนอกเมื่อกี้กูกูเดินไดโนเสาร์มันทำหน้าหลอกใส่กูไอ้เหี้ย
อะไรแกบ้าไปแล้ว
เมื่อกี้มันทำหน้าหลอกใส่กู นี่นี่ตรงเนี้ย
แกบ้าไปแล้ว หลอกอะไรแกมันแก
เมื่อกี้เมื่อกี้อยู่ดีมันตาดำตาแดงๆไงไอ้เหี้ย
แกหลอนยาหรือเปล่าเฮ้ยเฟสเดิร์ด
ไม่ไม่
แกหลอนไปแล้วไอ้บ้า
เฟเฟเดอร์เขาไม่ไม่เสพไอ้สารเขาคลีน
มึงเชื่อมึงมึงเชื่ออะไรสัตว์ฮะ ว่ายังไงฮะ ทุกอย่างโอเคดีไหมล่ะ ใช่แล้วคุณอยู่แล้วคุณอยู่ที่ไหนล่ะ
Yeah
ฉัน อยู่ในป่า
เฮ้ย
แล้วก็ฉันก็เห็นสัตว์สัตว์ตัวใหญ่ๆเดิน
ว้าว
โอเคคุณกลับมาที่นี่ เร็วๆนะ ฉันมีอะไรให้ให้คุณดูอ่ะ แล้วก็โทรศัพท์ก็ตัดไป
Yeah
แต่คือกูไม่เข้าใจว่าคือใครเขาทำอะไรเนี่ย
อุ้ยยังไง
อันนี้คืออันนี้อันนี้
ยังไงวะ
Unity ไหมเนี่ยแล้วก็ แล้วก็ Blender ฝนตกเมื่อกี้ฝนตก เพราะว่าเสียงเสียงฟ้าร้องอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยไม่ใช่มันจะมีใครอยู่อยู่ที่หน้าประตู เมื่อกี้คือเสียงประตูแหละ
อันนี้บ้านนี่นี่ไง
สวัสดีครับ อะไรเนี่ย ฝนเพิ่งตกอะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงบ้าอะไรอะ
มีอะไรวิ่งข้างนอก
มึงเห็นเหรอ
ไม่ มันหันไปเฮ้ยน่าเห็นป่ะไอ้เหี้ย
เอ้ย จิ้งจก
จบข้องตัว
เอ้ย เราควรเข้าไปใน shelter นะ แล้วก็ทำตัวใจเย็นๆซะ เออมึงเข้ามาเหอะคุณทำผมกลัวนะ แล้วคือมึงจะยืนตากฝนหาพ่อมึงเลย เออทุกทุกอย่างมันดูเข้าร่องเข้ารอยนะ ฉันเห็น รอยเท้า แล้วก็ ต้นไม้หัก ว้าวนะวันน่าสนใจมากเลย สนใจหาอะไรสัตว์ มีเหี้ยให้สนใจ คุยเยอะเลยคุยเยอะมาก แล้วมึงจะคลิก ไอ้นี่ไอ้ไอ้ทุยไอ้นี่ทำไมเนี่ย พูดเยอะเหี้ยกูเหี้ยกูขี้เกียจแปลสัตว์ เหี้ยกูอยากตบหัวเม่งไอ้เฟดเดอร์ว่ะอะไรอะ running out the balls อะไรเนี่ย โอเคแล้วก็
Grab meat from the lab
แล้วมึงเชื่อไหมคือถ้าไอ้เหี้ยนี่แม่งแม่งไม่เข้ามาก็คือแม่งก็จะโดน เจอเสาแดกเออ
โดนแดก เออกูว่านะ
เรื่องมากไอ้เหี้ยไม่ไม่อยากเข้า โอเคหยิบอาหารแล้วแล้วก็ ให้อาหารสัตว์ทุกตัวเลย ว้าว นี่นะแล้วคือไปเปิดกรงก็คือกูต้องเข้ากรงมาให้อาหารมันเหรอ ว้าวสุดยอดความปลอดภัยครับทุกคนครับ นี่ครับทุกคนเป็นไงสัตว์เอเอเอไดโนเสาร์คอยาวแดกแดกเนื้อสัตว์ครับทุกคน สุดยอดไอ้เหี้ย แล้วทุกคนเนี่ย ไทรเซราทอปแดกเนื้อครับไอ้ห่าเฮ้ย สัตว์กินพืชแดกเนื้อบอกกูอยากจะเชื่อสัตว์ แล้วคือใครเขาวาง เอ เค ไว้ในกรงกรงไดโนเสาร์วะเนี่ย หาทำชิบหาย
เอ้ยเกมกูบักว่ะ
บักอะไร
มันหันหน้าไปทางยามตลอดเลยอะแบบอืมหันออกไม่ได้ ดูดิ เฮ้ย
เป็นอะไร มึงเป็นอะไรอ่ะ
มันบักอ่ะ
มึงลองกด อี เอส ซี ดิ มึงกด อี เอส ซี เออ
กดแล้ว มันก็เหมือนเดิม กด บี ครั้งแล้วด้วยเหมือนเดิม เฮ้ย เกมเหี้ย ต่อต่อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหวอยู่ไหวอยู่
เอ้าแล้วก็จะหยิบเนื้อใหม่อีกเหรอ อะไรวะ เออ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 ทำไมมีซาวมีซาว เอ๊ะเอ๋เสียงอะไรหนอ เสียงเฟดเดิร์ดหรือเปล่า อ้าว
เฮ้ย
เนื้อหายไป ใครแดกวะ อย่าให้รู้นะ
องลีมึงแอบกินทำไม
มึงนั่นแหละ ฉันจะไปคุยกับ security guard แล้ว โอ้โห ยังผุดขึ้นมาทันทีทันใดเลย เฮ้ย นาย มึงแอบแดกเนื้อไดโนเสาร์ใช่ไหม เนื้อไดโนเสาร์อะเอาไว้ให้สัตว์กิน ไม่ใช่มึงกินนะ โอ้ฉันไม่รู้อ่ะฉันใครกินมันล่ะ เอ๊ะฉันไม่เคยเปิดพิสดารซะด้วยสิ บ้าไปแล้วอ่ะ แล้วสัตว์มันอาจจะกินไปก็ได้อะ มันดูไม่ดีนะ อะไรวะ The big dinosaur is happy about it we're gonna hit เออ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  ตัวอะไรร้องวะ
เสียงเหมือนคนตดอะ
เฮ้ย เฮ้ย สัตว์ตายห่าหมดเลย
เอาตายหมดเลย
โอ้ไม่นะ ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ตายหมดเลยอ่ะ เฮีย
เหี้ยมันเน่า
นี่มัน ข้าวหน้าไก่เทอริยากิร้านอองลีหรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่แน่เลย เนื้อบูด ไม่นะไดโนเสาร์ เอ้ยตัวตัวหนึ่งไม่ใช่ถูกๆนะเนี่ย ตัวตั้งสามร้อยห้าสิบเนี่ย
กล่องพยาบาล
โหสามารถทำเออเออมึงทำเลยมึงทำเลย
ไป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 
มึงเรียนจบแพทย์มาไม่ใช่เหรอ
ได้กูจบด็อกเตอร์มาปริญญาโท เราต้องคว้านตูดไดโนเสาร์
โห <laughs> ไอ้เหี้ย ความไดโนเสาร์เหรอ โอเคโอ้ไม่ตายไม่ตายมันแค่ป่วยมันแค่ป่วย นี่
เหมือนกับการ แบบเอาพยาธิออกจากตูดมันเพราะมันกินพยาธิเข้าไป
โอ้อย่างนี้นี่เองครับโอ้โหครับโอโอเคครับคุณหมอแต่นี่คือเหี้ยจิ้งจกลอยได้สัตว์
เก็บความรู้นะน้อง
จิ้งจกลอยได้เยอะที่ เออ
เออเสร็จครบแล้ว เฮ้ยเหี้ย
เสียงมันเสียงอะไรกันเนี่ยฉันต้องไปเช็คเช็คกล้องแล้ว
เช็คเช็คเช็คคาเมรา คาเมรา
เช็คกล้อง
ไม่เห็นมีอะไรเลย ที่ของเติมแม่งเต็มพื้น
ว่าไง มันมี มันมีบางสิ่งไม่อยู่ตรงนี้นะ มันมันมีอะไรสักอย่างหนึ่งหายไปอ่ะ
อาจจะเป็น
เหมือนฉันเห็นอะไรบางอย่างนะ หวังว่ากล้องมันน่าจะ จับภาพไว้ทันนะ
เออ
เฮ้ย ไฟดับ
มืดตึบเลย
หยิบไฟฉายก่อนไฟฉายอยู่นี่
นะนะ โอเค โอเค my baby
ไปหายามก่อน
what's wrong what's wrong
ไดโนเสาร์ยังอยู่และคือมึงสึกไม่ปิดหรือวะไอชิบหาย เฮ้ย นาย
Hey you fix right
นายนายนายช่วยซ่อมไฟได้ไหมอ่ะ โอ้ เอ่ออะไรวะ กล่องไอ้นี่มันก็ เก่ามากแล้วนะ
ยังเห็นเก่า
มันก็ต้องเก่ามันมันก็ต้องซ่อมนะ ไม่ต้องกังวลไปเพื่อน เดี๋ยวฉันซ่อมเองนะเพื่อนนะ Uh, this field box over a hundred times now. Control was spread ครับตามตามการไป
กูว่ามันพาเราไปโดนแดกแน่เลยไอ้เหี้ย
มาแล้วโดนแดกเอง นี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ย โอ้บ้าจริง เหมือนมันมีรอยข่วนเลยอ่ะ
อืม
แค่เหมือนมีนะ เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าไปดิเฮ้ยเฮีย
ว่า ผีไดโนเสาร์เพิ่งเคยเห็น
โอเคฉันซ่อมมาแล้วอะ แล้วทำไมหน้าหน้าพวกนายเหมือนเจอผีเลยล่ะ ตลกเป็นบ้าเลย ไม่นะ มันไม่จริงแน่เลยอ่ะเหมือนฉันเห็นไดโนเสาร์เมื่อกี้นะ เชื่อฉันสิ มันมันน่าจะออกมาจากแบบข้างหลังอ่ะ มึงบ้าหรือเปล่าเพื่อน มันจะมีไดโนเสาร์ตรงนี้ได้ไง มึงบ้าไปแล้วไอ้ชาย สูบมากี่บ้องเนี่ย ไอ้เฟเดอร์ข้างหลังเป็นเหี้ยไอ้เฟเดอร์ ฉันต้องไปทำความสะอาดแล้วนะถังขยะมันเหม็นมากเลย โอเค โอเค กูไม่แปลหรอกกูขี้เกียจ ในเวลานี้ฉันต้อง
โอ้เย่
เช็คเช็คเช็คเอ้ยสัตว์เช็คเช็คเช็คทุยทุยทุยเช็คเช็คได้ป่าแล้ว โอเคหวังว่าทุกอย่างมันน่าจะ ไม่มีอะไรนะ โอ้ย เฮ้ยเมื่อกี้มันก็ไม่ได้ เมื่อกี้มันไม่ได้สะบกขนาดนี้นี่
โอ้โห ผมบอกได้ไงวะ โอ้แล้วเผลอไปกดของเติม
เอ้ย ไอสัตว์ผุดข้างหน้ากูเลย
เสียงตีน เสียงตีน
เสียงตีนเหี้ยเสียงข้างเสียงไดโนเสาร์ข้างหน้ากูเนี่ย
เอ้าเยี่ยวแตก
พ่อมึงอะ เก็บกระดูกอ่ะ ก็วางกระดูกในแลบ
โอเคโอเค
อะไรกันนี่ ไปนะทำไมรถมันพังล่ะ มันจะมีบางสิ่งเกิดขึ้นแล้วล่ะ ทำไมนะ
Oh no.
ทีเล็กมันหนีออกไปเหรอเนี่ย
Oh no.
บ้าจริงเสียงนั้นก็แปลว่าคือรั้วพังนี่แหละ ฉันว่ามันน่าจะหิวมากเลยเนี่ย
มันหิว Oh no.
มันน่าจะโผล่มา ที่ใดก็ที่หนึ่ง มัน
Oh no.
โอ้ไม่ใช่โอ้โหเฮีย เฮียมึงเนี่ย
Oh no. It's the bone.
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเอาสแกร์แม่งเลย
Yeah. ที่เราเจอผีเพราะไอ้ตัวนี้ป่ะเนี่ยกระดูกตัวเนี้ย
กู ลางโอเคโทรหา emergency
เอ้า
ตอนนี้มันเฮ้ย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  เฮ้ยข้างหลังมัน อ๋อไม่ใช่มันไม่ได้ขยับมันคือภาพลวงตา กูตกใจ เฮ้ย
ว่ากลัวไอ้เหี้ยจริงนะเนี่ย
บ้าจริง เราต้องไปช่วย security guard ไหมเนี่ย อะไรวะ take the sphere sphere car นี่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  ลูกกลมนี่ลูกกลมเนี่ย
เฮ้ยเท่ว่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
มันมัน ลอยลอยแข็งๆไว้ไอ้เหี้ย
โอ้ยสัตว์แค่นี้กูไอ้เหี้ยแค่นี้กูก็เดินได้ป่ะเหี้ย โอ้รอยตีนใหญ่มาก เฮ้ย Click to read
เฮ้ย น้ำตาไหลด้วย
วิ่งโอ้โหไอสัตว์มึง
Run
หยิบกระดาษมาแค่นี้เพื่ออะไร ไอ้แม่เย็ดวิ่งมึงวิ่งไอสัตว์ เอาฮะ ฮะ
อะ
ฮะ
Secret Ending
เหี้ยอะไรวะ
อองรีปิดคลิปเลยไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้